ฮัลโหลเบน เบนมายังเนี่ย เร็วๆเลยหิวแล้วเนี่ย
ตาเอ๋
อุ้ยเบนนานน่ะเบนกินอะไรกินบ้างดิ
ขนมจีบ
กินบ้าง
ไม่กิน อืมอืมอืมเดี๋ยวสองลูกเองอ่ะ
โอ้อยากกินแต่ไปซื้อกัน
เดี๋ยวลูกเลยละ ไม่เอาอ่ะที่เกียจอยู่ด้านหน้าปากซอยที่เกียจไปเหนื่อย
ผมก็อยากกินขนมจีบอ่ะเบนหืมตะกะ
อืม
ไม่แบ่งเพื่อนบ้างเลย
ลูกสุดท้าย อืม เออในครัวในครัวมีเกี๊ยวอยู่
อุ้ยไปทำกันอยากกินขนมจีบ
อืม ในครัวมีเกี๊ยวอืมมีหมูสับด้วย
ไปทำกัน
อืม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 ได้ได้ได้
แกทำเป็นใช่ปะล่ะ
อืมอืม
เลิศ
อร่อยอ่ะไปเร็วไปเร็วอยากกินอีก ไปเร็วหิวอยากกินอีกอ่ะ
อุ้ยนี่ไงเกี๊ยวเบน
เอ้ยนี่ไงหมูสับหลบหลบหลบหมูสับอยู่ชั้นล่าง นี่
อุ้ยเจอแล้วไปทำกันดีกว่า
เออเครื่องปรุงก็อยู่ในครัว
ไปไปไป
ไปไป นี่เมื่อกี้นะเตรียมอุปกรณ์แล้วใช่ปะอันเนี้ยเกี๊ยวอันเนี้ยหมู
นี่หมู
อันเนี้ยซีอิ๊วขาว
อันนี้อะไรอ่ะ
อันเนี้ยอ๋อน้ำมันงา มีน้ำมันงานะ
น้ำมันงา
มี น้ำตาล พริกไทยกระเทียมรากผักชีอัน
อันนี้ผงชูรสเหรอ
อันนี้รสดี
รสดี
ผงชูรสไม่ใส่แต่ผมด้วง อันเนี้ยต้นต้นหอมกับผักชีนะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงเลย
แกทำเป็นเหรอเบน
ทำเป็น
อาหารสอนด้วย
ซอสเลย เนี่ยอันดับแรกเนี่ยต้องใส่เนี่ยกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยใส่ลงไปเลย
ใส่หมดเลยเหรอ
เสร็จปุ๊บก็ตามด้วยซีอิ๊ว ใส่ลงไปน้ำมันงาด้วยใส่มาเลยหมดเลย
น้ำมันงา หมดเลยป่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายก็ใส่ไปเลย
รสดี
รสดีใส่รสดีด้วย
ใส่หมดเลยนะ
แล้วก็
ต้นหอม
ต้นหอมผักชีใส่มาเลย คนกันก่อนนะ มาหยิบหมูมาเร็วหยิบหมูมาใส่
ใส่ใส่หมดเลยนะ
ใส่เลย
มันหอมจังเลยอ่ะ
เสร็จแล้วก็คนหอมไหมหอมไหมหอมน้ำมันงาเนอะ
น้ำมันงาหอม
อืมหอม
น่ากินอ่ะ
มาเดี๋ยวสอนห่อนี่ห่อนะเขาห่ออย่างนี้นะ
ทำยังไงอ่ะ เอาช้อนเอาช้อน
ทำอย่างนี้แล้วก็วางไว้
เอาไว้ก่อน
แล้วก็เอานิ้วกดลงไป กดลงไปนะ
กดไว้นี่เหรอ
อืม
แล้วก็ตักเกี๊ยวใส่
กดดีๆแหละระวังขาดเออแล้วก็ตักหมูใส่
ตักหมูใส่
อืมใส่ไปเลยตรงกลาง
เออไว้ตรงกลางนี้
อืมแล้วก็ห่อ
อ๋อ
ห่อกดตรงตูดหน่อยนะกดอย่างเงี้ยให้มันตั้งได้ แล้วมันมีเหลือเหลือปลายอย่างเงี้ยก็ตัดทิ้ง
ไหนตัดอันนี้ด้วย ไปตรงนี้นะ
โอเค
ได้แล้ว
แบบอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เอาน้ำอ่ะมันจะมีตรงเหลือๆใช่ปะเอาน้ำมาแตะให้มันติดกัน
อืมแตะ
นี่เห็นไหมเสร็จแล้วพอแล้วกินแค่นี้แหละเนอะพอแล้วต่อไปก็ไปนึ่งในซึ้งไปเปิดฝาซึ้งเร็วๆวางลงไปเลย
เสร็จแล้วเหรอ เอาเข้าซึ้งเลยนะ นึ่งเลย อ่ะเดี๋ยวช่วย เอาผ้าบ้างด้วย
นึ่งอย่างเงี้ยนะไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเห็นไหม
ปิดแล้วนะ
ปิดเลยปะ ไปเสร็จแล้วไปอ่านหนังสือกันก่อนไปเดี๋ยวค่อยมากิน ไป เสร็จแล้วล่ะเกินสิบนาทีแล้ว
สุกแล้วล่ะเบนเอาตามมาเร็ว
สุกแล้ว
เปิดเปิดเปิด
อื
โอ้ย
ม น่ากินน่ะ
น่ากินนะ ทำเองก็ได้นะ เนาะ
อืม
วันนี้แม่ไปซื้อเลย
เมื่อกี้ไปซื้อนะคนขายแม่งก็เหวี่ยง ดูนี้ทำเองดีกว่าไม่ปลาใส่หน้ามัน
อร่อยกันด้วย
ชอบ
ไปไปไปกินกันเลย
อืมมีน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ใส่กระเทียม
เทไปเลย น้ำจิ้ม
อืมน้ำจิ้ม เอาส้อมมาเร็วคนละอัน คนละอันเลยไป อืมน่ากินจังเลย ไปไปนั่งกินกันจะได้อ่านหนังสือต่อ
อืม
ซ่อมซ่อมมาสิ
ไหนอ่ะ วางนี้วางนี้
อืม
จะชิมแล้วนะ
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
ใครได้เลยนะหมูนิ่มด้วย
อร่อยอ่ะ
โอเค
อืม
อืม